นี้พอจัดในพื้นที่บ้านเราพอปีที่แล้วจัดกรุงเทพใช่ไหมคะ
ครับผม
พอจัดพื้นที่บ้านเรารู้สึกว่ามัน smooth กว่าเยอะ
อือฮึ
นะคะแล้วก็ทุกอย่างพร้อมมากนะคะแล้วก็ตื่นเต้นด้วยเพราะวันนี้มีเซอร์ไพรส์รอทุกคนอยู่
อือฮึ อือฮึเซอร์ไพรส์นี่จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับของปีนี้เนี่ย
ปีนี้เราก็ยังเน้นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะตั้งแต่ทำมาปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ใช่ไหมคะปีนี้เราก็มีการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ในลำพูนขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างซึ่ง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อันนี้เชอเอมเป็นเจ้าของโปรเจกต์ด้วยก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามกันในโชว์คืนนี้ค่ะ
อือฮึ แปลว่าคืนนี้จะมี เซอร์ไพรส์ความยิ่งใหญ่ให้กับแฟนคลับได้ดูยิ่งใหญ่
ค่ะ ถูกค่ะแล้วก็อยากให้ติดตาม
อะฮะ
ตั้งแต่รอบชุดราตรีให้ดีๆนะคะจะมีเซอร์ไพรส์จากเชอเอมด้วย
อะฮะ อืม แล้วถามหน่อยว่า เรายังจะมีกลิ่นชาติพันธุ์เข้าไป ผสมผสานกับเวทีเราไหมครับปีนี้
ปีนี้คอนเซปต์เปลี่ยนเป็นอีกแบบเลยค่ะเป็นอีกรูปแบบเลยแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นรูปแบบที่ยังไม่เคยมีใครทำ
อือฮึ อือฮึ
ใน Miss Grand นะคะน่าจะไม่เคยมีใครทำค่ะ
อือฮึ และน้องๆสาวงามที่เข้าประกวดเรามีแววใครแบบเด่นๆไหมครับ
จริงๆตอนแรกอะนึกว่าปีนี้จะไม่ยากแต่ปรากฏว่าพอมีรอบออดิชั่นแสดงความสามารถพิเศษอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ยากกว่าปีที่แล้วอีก
อือฮึ
<laughs> ขนาดว่าเรามี2มงก็ยังรู้สึกว่าแบบยังไงดีแต่ว่าห้องดำก็ช่วยได้เยอะค่ะ
อือฮึ
ห้องดำช่วยได้เยอะ
แต่เห็นบอกว่าห้องดำเราแบบ เหมือน24ชั่วโมงเลยต้องคุยกับน้องๆขนาด
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่า ด้วยเด็กก็อยากให้ซ้อมให้เต็มที่ด้วยค่ะเราก็เลยเหมือนแบ่ง
อือฮึ
part มันก็เลยเหมือนเวลามันก็ยืดๆๆไปเรื่อยๆค่ะใช่
อือฮึ อือฮึ ประสบความสำเร็จขนาดไหนครับปีนี้ถ้าเราการให้คะแนนกับตัวเอง
เติบโตขึ้นจากปีที่แล้วค่ะอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โฮ
อือฮึ
success มากๆอะไรเงี้ยคือชี่ไม่แน่ใจว่าคำว่า
อือฮึ
success ในแต่มุมมองแต่ละคนน่ะค่ะมันคืออะไรแต่สำหรับชี่คือเรารู้สึกว่าเรา
อือฮึ
success ตั้งแต่วันที่คนรู้จักคำว่าลำพูนมากขึ้นรู้จักคำว่าลำปางมากขึ้นเราไม่ใช่แค่เมืองทางผ่านหรือเมืองนางรองอีกต่อไปนะคะแล้วก็วันนี้ดีใจมากๆที่บัตร
อือฮึ อือฮึ
sold out นะคะกระซิบนิดนึงว่าตอนที่ปีที่แล้วที่เราไปจัดที่ MGI Hall อะค่ะเราขายบัตรแค่399 599 แต่ก็ไม่หมดแล้วเราจัดใหญ่มากปีแล้วอลังการมากแต่ปีนี้พอเรามาจัดที่บ้านเกิดเราอะค่ะทุกคนต้องบินมาแล้วก็บัตรแบบราคา
อือฮึ
1,000 2,000 แต่บัตร sold out
อือฮึ
เราก็รู้สึก happy ที่โอเคอย่างน้อยๆทุกคนก็มี feedback ในปีนี้ที่ดีขึ้นแล้วก็เชื่อว่าปีหน้าก็จะดีกว่านี้ค่ะ
อือฮึ ล่าสุดความอลังการของมงกุฎมันมีความพิเศษอะไรเห็นบอกว่ามีความพิเศษมาก
ความพิเศษก็คือปีนี้นะคะเรายังคงอัตลักษณ์ของตัวจังหวัดแบบชัดเจนก็คือใครที่เห็นมงกุฎปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าอันนี้ของมิสแกรนด์ลำพูนอันนี้ของมิสแกรนด์ลำปางนะคะมิสแกรนด์ลำพูนเนี่ยเราจะมีเหรียญนะคะที่อยู่บนยอดมงกุฎเป็นเหรียญของพระนางเจ้าจามเทวีนะคะซึ่งอันนี้ชี่เป็นคนส่งให้ทาง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เรือนคุณชายเป็นคนเอาไปหลอมเข้ากับตัวมงกุฎอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ของมิสแกรนด์ลำปางเนี่ยจะเป็นตัวยอดเนี่ยจะออกแบบเป็นพระธาตุเจดีย์หลวงค่ะใช่
อือฮึ แต่ว่าความพิเศษปีนี้ก็คือไม่เหมือนใครเลย
ใช่ค่ะจัดเต็มค่ะ
สงวนราคาได้ไหมครับ
ตัวมงกุฎเหรอคะหรือว่ามงกุฎ
ตัว เรือน
มงกุฎประมาณ 100,000 บาทค่ะ
อือฮึทั้งสองจังหวัด
ใช่ค่ะทั้งสองจังหวัด
แล้ววันนี้เงินรางวัล
เงินรางวัลจังหวัดละ
รวมทั้ง
100,000 บาทค่ะ
อือฮึเราไม่มีการันตีให้แฟนๆและนางงามสบายไม่มีเทไม่มีทิ้งไหมครับ
ไม่มีเทไม่มีทิ้งค่ะจังหวัดนี้รับรองว่าพีดีอยู่ดูแลยันลูกบวชค่ะ <chuckles>